จ๊ะเอ๋วันนี้ใครมาหาน้องสแนเอ่ย คุณตานั่นเองค่ะ วันนี้คุณตานะคะ บึ่งรถจากนนทบุรีมาหาน้องสแนถึงลพบุรีเลย
พี่เธอดูหน้าน้องมาแบบว่าเธอคือใครเหรอ
เอ็ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตา คุณตาใส่ให้สิ
โอ้โห ใส่ตรงไหนพันตรงนี้ละกัน
มอง อืม อืม ขอบคุณค่ะ
พูดเยอะเลย
เรื่องมันเนี่ย
ดูดิ
เรื่องมันเนี่ยมือจับเลยมือจับเลย กำไว้เลยลูก
อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มภาพแพลวตอนเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ VS กันนะคะ ทุกคนว่าระหว่างเอิร์ธกับแพลวเนี่ยน้องสแนจะหน้าเหมือนใครมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนคอยติดตามกันให้ดีเลย แล้วก็นี่ค่ะเป็นผ้าอ้อมนะคะ ที่ส่งต่อรุ่นต่อไปนะคะ จากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะ โอ้โหสภาพก็ยังดีอยู่นะ พอใช้เสร็จปุ๊บก็คือซักเก็บอย่างดีเลยนะคะ
อันนี้ เขาเอง
ที่ขาด้วย
ที่ก้นนี่เขาก็จะหายไหมครับพ่อเหมือนแบบ
นั่นแหละ คนสมัยก่อนแล้วล่ะทำตำหนิเอาไว้อะก้นกระทะ แต้มตรงโน้นแต้มตรงนี้กันที
ดีนะไม่แต้มตรงหน้าผากหนู
น้องแพรวก็มีแต้มตรงหน้าผากแต่ดีว่ามันจางหายไปแล้วตอนเด็กๆก็
อาจจะจาง
ขอให้มันจาง <laughs> ถ้ามันไม่จางก็คือมันก็จะเข้มดำไปเลยอะ
ตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีฤทธิ์นะ รอก่อนนะ
แต่ไม่รู้จะอุ้มแบบไหนเนี่ยขายันยันอยู่เนี่ย อ่ะท่านี้เป็นไงอ่ะตอนนี้ โอ้เอาจะอุ้มท่าไหนดีอ่ะ ท่านี้เป็นไงอ่ะ
คุณตาไม่ได้อุ้มเด็กมานานมากนะคะ อุ้มล่าสุดก็คือแพลวกับน้องของแพลวนะคะ ทุกคนก็เลยแบบถ้าอุ้มก็จะแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ก็นั่นแหละคุณตาก็อยากลองอุ้มหลานเขานะคะท่าอุ้มที่ถูกใจของเขาก็น่าจะเป็นท่าอุ้มของพ่อกับแม่นะคะ แต่เป็นท่าที่เขาชินมือที่สุดแหละทุกคนนิ่งเลย
มันต้องดีมา
ยายมันอยากไม่มาอุ้มดีเนอะ อุ้มมาโชว์ให้ยายดูเลย
อืม
จะหลับละ แล้วยิ้มเหรอตกใจว่ายายไม่มาอุ้ม ยังไม่มาเห็นหน้าเลยเนี่ย
ขาวเหมือนตา
หลับละ เรียบร้อยหลับแล้ว สบายตัวละหลับละ
วันนี้พ่อกับแม่สบายละ มีคนคอยช่วยเลี้ยง1วันนะคะ พี่เลี้ยงเต็มเลย
วัดปากน้ำ พระวัดปากน้ำเป็นทรงอย่างนี้
ยาวเลยทีนี้พอคุยเรื่องพระว่ากำลังจะกินข้าวกันซะหน่อยนะคะ ตามภาษาผู้ชาย ผู้ชายถ้าเกิดว่ามีความชอบอะไรที่เหมือนกันก็สามารถคุยกันได้ยาวๆเลยนะคะ ออกไปกินข้างนอกไม่ได้ก็จัดชาบูเนื้อที่บ้านกันไปเลยนะคะอือหือจุกๆเลยจ้าคุณตากินอิ่มแล้วก็ขอมานั่งเล่นกับหลานก่อนนะคะ ขอมาหยอกหลานก่อนเพราะว่ามีเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ นี่หลานสาวก็หาวใส่ไปทีนึงเลยค่ะจะหลับใส่ซะ
เดี๋ยวตามมาใหม่ลูก
อ่า อ่า มัมต่อครับมัมมัมมัม
ไม่ให้อ้วนได้ยังไงพอไม่ให้กินก็ร้องเนี่ยเจ้าเด็กอ้วนเอ้ย
บ๊ายบายค่ะ